สวัสดี เพื่อนๆใน YouTube วันนี้ เรามีทุเรียน เรามีทุเรียนนะครับ โอ้ย มีเราก็สั้นสั้น
นี่ครับ น้องเปาไม่อยู่นะครับ
โอ้สุกสุกสุก
น้องเปาไปนอนกับคิตตี้ เสาร์อาทิตย์เขาจะไม่
เขาจะไม่ชอบพาชอบบ้านเราพ่อ
เขาจะไม่นอนกับพ่อแม่
เบื่อ บอกเบื่อ มันลุ้นภูนี้งามๆกันนะครับลูกนี้ร้อยกว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิด อ่าดูเปลือกบางมาก เพื่อนเพื่อนดูเปลือกเขานี่ดูความบางของเปลือกเขาตรงนี้ เห็นปะ
อือฮึ
โอ้โห เจ็บเจ็บ อ๋อมันมีสองภูตรงนี้ภูนึง เจ็บ
อือหือ แง่มาชิมได้ไหม
ได้ มันมีนี่ภูหนึ่งเนี่ยฝั่งนี้ สิเปิดให้เบิ้ง
ว่าเปิดที่กินก่อน
ไม่ หลักการซื้อทุเรียนเนี่ยเราจะปอกให้ดู อืม เราไปดูฝั่งฝั่งน้องมัน นี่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 เห็นไหมเห็นฝั่งน้องมันไหม
อืม
นี่ฝั่งน้องมัน ไม่ เราจะเอาออกจังใด
ตาลายพอดี
เอาล่องลายมัน
ยังไง
อืม
นี่นะเพื่อนๆเนี่ย แซ่บไหม เละพอดี
จะว่าเออ ถาดนี่จานเทนี่
นี่ครับน่ากินไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ
โอ้มันติดว่ะ โอ้โห
จะได้ชิมไหม
ได้อยู่
เอา นี่เปิดไม่ได้เรื่องว่าภูนี่ เอาสิมึง
อืม
ยังไง
ดี อืมดีอ่ะ ร้อยกว่าบาทดีมาก
ไหนเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆ ชิมก่อนนะครับ อือหืออร่อยค่ะ
เนื้อดี
อร่อยไม่ขี้เค็มไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ